ฉันรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ คุณรู้ได้ยังไง
เอวา
ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับคุณพัฒน์
ฉันจะเข้าใจอะไรผิดได้ยังไง คุณไม่รู้หรอกว่าฉันได้เจออะไรฉันได้เห็นอะไรอะ
ฟังผมนะครับคุณพัฒน์ เอวาไม่ได้เป็นอะไรกับสามีคุณ คุณพัฒน์ คุณพัฒน์
ผมเพิ่งรู้ ว่าไอ้ไทม์มันก็สนใจคุณด้วย
ทำไมคะ เขาจะสนใจเมียคุณได้แค่คนเดียวเหรอ อ๋อ ลืมไป ฉันคงไม่มีอะไรดีสู้เมียคุณได้สินะ คุณถึงไม่แสดงออกอะไรเลย ตอนที่เห็นฉันอยู่กับเขา
ก็ผมรู้ไง ว่าคุณจงใจให้ผมเห็น แล้วอีกอย่าง ผมก็ไม่ได้คิดอย่างที่คุณพูดเลยนะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้น คุณก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้กับผมหรอก หรือว่า ผมทำอะไรให้คุณรู้สึกด้อยกว่าพัดงั้นเหรอ คุณอยากได้อะไร ผมก็ให้คุณ กระเป๋าที่คุณอยากได้ผมก็ซื้อให้
แต่สุดท้าย ฉันก็ต้องยกให้ยายเอวา เพราะกลัวว่าเมียคุณจะจับได้ คุณรู้ไหมคะ ว่าเรื่องนี้มันทำให้ฉันเริ่มคิดแล้วนะ ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ขนาดเราไปลอนดอนด้วยกัน ไปตีกอล์ฟด้วยกัน ฉันยังต้องให้ยายเอวาไปบังหน้าตลอด
อาทิตย์ก่อนคุณบอกว่าคุณบินไปทำงานที่อังกฤษแถม รูดบัตรเครดิตซื้อกระเป๋าผู้หญิงราคาหลักแสน แต่พัดไม่เห็นคุณจะเอากลับมาเลยอะ
ผมอุตส่าห์เสียเงินหลักแสน อยากจะเซอร์ไพรส์เมีย แต่ว่าของมันดันส่งมาช้าคุณก็เลยจับได้ ของเพิ่งส่งมาวันนี้ ผมเลือกสีที่คุณชอบนะ
ในบิลลงว่าเป็นสายโซ่นี่คะ แต่นี่มันเป็นสายหนัง โอ้มันกอบผู้หญิง
รูปคู่จะถ่ายลงโซเชียลไม่มีสักรูปเลย ไหนจะวันงานเลี้ยงที่บ้านคุณอีก คุณให้ฉันรีบออกจากห้อง เพราะกลัวคนอื่นจะสงสัย
คุณรีบไปเถอะ เดี๋ยวคนอื่นสงสัย
ทำไมฉันต้องลดคุณค่าตัวเองเพื่อผู้ชายอย่างคุณด้วย
ดาว คุณน้อยใจผมหลายเรื่องเลยเหรอเนี่ย
ไหนจะเรื่องที่คุณไม่ช่วยเอวาตามที่รับปากฉันไว้อีก
คุณก็รู้ ว่าผมจำเป็นต้องทำแบบนั้น ทั้งๆที่ผมไม่ได้อยากให้คุณรู้สึกแย่เลยนะ ธุรกิจของผมยังจำเป็นต้องใช้เงินของพัดเขาอยู่ ถ้าบริษัทของผมมั่นคง พอที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ คุณก็ไม่ต้องเสียสละเพื่อผมแล้ว คุณรู้ไหม ถ้าผมรักคุณน้อยกว่านี้สักนิดหนึ่ง ผมก็จะยอมปล่อยคุณไป แต่ผมดันรักคุณมาก จนเสียคุณไปไม่ได้นะสิ